เบื้องหลังประตูเหล็กบานใหญ่พวกนั้นคือสถานที่ที่มีการป้องกันมากที่สุดในโลก มันมีชื่อว่า Site R หรือ Raven Rock Mountain Complex มันอยู่ในเพนซิลเวเนีย สิ่งก่อสร้าง 60 ชั้นอยู่ใต้ดิน และว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับผู้คนในกรณีที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือจากฝีมือมนุษย์ มีข้อมูลออนไลน์ไม่มากนักเกี่ยวกับสถานที่ลึกลับแห่งนี้ แต่ที่เรารู้ก็คือที่นี่มีระบบสื่อสารถึง 38 ระบบ เห็นได้ชัดว่าเข้าชมผ่าน Google Earth ไม่ได้ แต่อย่างน้อยคุณก็ดูประตู2บานที่หน้าอาคารได้ นครวาติกันเป็นหนึ่งในดินแดนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกและควรค่ากับการไปเยี่ยมชมแน่นอน เพราะมีสถาปัตยกรรมที่ยอดเยี่ยมและผลงานศิลปะมากมายให้ดู แต่มีสถานที่แห่งหนึ่งมักจะถูกปิดไม่ให้เข้าชม นั่นคือหอจดหมายเหตุลับวาติกัน พวกเขามีหนังสือหลายเล่มที่เก่าแก่และหายากที่สุดในโลก หอจดหมายเหตุนี้เปิดให้คนเข้าแค่ไม่กี่คนเท่านั้น และเนื่องจากมีคนจำนวนน้อยที่ได้เข้าไป จึงทำให้เกิดทฤษฎีแปลกๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่น อาจมีหนังสือที่พิสูจน์ว่ามีสิ่งมีชีวิตนอกโลกของเรา ถ้าคุณชอบซากเรือ คุณจะต้องทึ่งที่ได้รู้ว่าหนึ่งในซากเรืออับปางที่ใหญ่ที่สุดที่คุณจะได้เห็นบน Google Earth นั้น อยู่ที่เกาะเซนติเนลเหนือประเทศอินเดีย มันชื่อ SS Jassim เป็นเรือโดยสารโบลิเวียที่จมลงในบริเวณนั้นในปี 2003 สาเหตุที่ผู้คนไปดูมันด้วยตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่เพราะตัวเรือ แต่เป็นเพราะเกาะนี้เป็นที่อยู่ของชนเผ่าที่อันตรายที่สุดในโลก เราไม่รู้เลยว่ามีคนอาศัยอยู่ที่นั่นกี่คน แต่คาดว่ามีผู้คนท้องถิ่นประมาณ 50-400 คน และพวกเขาเกลียดนักท่องเที่ยว ในบรรดาคนที่พยายามเข้าไปหาพวกเขาไม่เคยมีใครรอดชีวิตออกมาได้ นอกจากนี้เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวและสถานะพิเศษของพวกเขา ทางการอินเดียจึงเฝ้าจับตาดูเกาะนี้อย่างใกล้ชิด ส่วนใหญ่เป็นเพราะเชื่อว่าคนในท้องถิ่นไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคในยุคปัจจุบัน การติดต่อกับชาวต่างชาติจึงอาจเป็นอันตรายกับคนในชนเผ่านี้ เพราะพวกเขาไม่เคยเจอโลกภายนอกมาก่อน จู่ๆกระต่ายสีชมพูตัวใหญ่ก็โผล่มาที่เทือกเขาโคเลโตฟาวาของอิตาลีในปี 2005 นอกจากชาวบ้านแล้ว บางคนก็บังเอิญเจอมันทางออนไลน์ด้วย พวกเขางงกับการค้นพบนี้ น่าเสียดายที่ในตอนนี้กระต่ายสูง 61 เมตรตัวนั้นได้หายไปแล้ว แต่คุณยังค้นภาพของมันได้ทางออนไลน์ ของแปลกๆนี้ถูกออกแบบโดยศิลปินจากเวียนนา พวกเขาชักชวนให้นักท่องเที่ยวปีน กระโดดหรือแม้แต่งีบหลับบนกระต่ายตัวใหญ่ จุดประสงค์ของโครงการนี้คือเพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสกับการใช้ชีวิตแบบสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ในตอนที่มันถูกวางไว้ที่นั่นก็ไม่ได้มีการกำหนดการย้ายกระต่ายตัวนี้ และคาดว่าจะอยู่ได้อย่างน้อยจนถึงปี 2025 แต่ธรรมชาติไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น ศิลปินชาวญี่ปุ่นตัดสินใจย้ายกลับไปที่หมู่บ้านเล็กๆของเธอที่ชื่อนากุโระ แต่ในไม่ช้าเธอก็พบว่าเพื่อนบ้านของเธอส่วนใหญ่ย้ายไปเมืองใหญ่แล้ว บรรเทาความเหงา เธอเริ่มทำตุ๊กตาหุ่นไล่กา หรือคาคาชิ และวางไว้ทั่วสวนของเธอ แต่เธอไม่ได้หยุดแค่นั้น ในไม่ช้าศิลปินก็เริ่มทำแบบเดียวกันในสถานที่อื่นๆของหมู่บ้านด้วย เธอทำตุ๊กตาและวางตุ๊กตาไว้ราวกับว่าพวกมันกำลังทำกิจกรรมต่างๆแบบมนุษย์ตุ๊กตาเหล่านี้เคลื่อนไหวไปมาด้วย แต่เธอก็ยังคงยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นคนแตะต้องพวกมัน คุณดูรูปภาพของหมู่บ้านประหลาดนี้ได้บน Google Map พอท่านประหลาดนี้ถูกค้นพบผ่านแผนที่ออนไลน์ในนิวบัลติมอร์นิวยอร์ก มันทำให้คนที่เห็นฝันร้าย เนื่องจากอาคารที่ดูน่ากลัวและรูปร่างพร่ามัวต่างๆ ในไม่ช้าพื้นที่นี้จึงกลายเป็นแหล่งรวมของทฤษฎีอินเทอร์เน็ตแปลกๆมากมาย ปรากฏว่าไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าปัญหาทางเทคนิคซึ่งส่งผลให้ภาพเหล่านี้ถูก render ให้ดูบิดเบี้ยว ยังไงก็ตาม ถ้าคุณค้นรูปภาพพวกนี้ใน Google คุณจะลืมไม่ลงแน่แผนที่โลกจิ๋วน่ารักนี้สร้างโดยศิลปินจากเดนมาร์ก เขาทำงานในโครงการที่ใช้เวลานานนี้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 1944 ถึง 1967 เขาทำงานโดยใช้มือเป็นส่วนใหญ่ และใช้เครื่องมือไม่มากในการเคลื่อนย้ายหินหนัก เขารวบรวมก้อนหินจากริมน้ำ จากนั้นก็สร้างแผนที่โลกขึ้นใหม่บนพื้นผิวของทะเลสาบแห่งนี้ ในช่วงฤดูหนาว เขาใช้เลื่อนขนย้ายหินก้อนใหญ่ขึ้นไปบนน้ำแข็ง แล้ววางลงในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนอกจากตัวทวีปแล้ว แผนที่ยังมีแม่น้ำและทะเลสาบ รวมถึงสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงอื่นๆด้วย อยากดูทะเลที่ไม่มีชายฝั่งหรือเปล่า ลอง search ทะเลซากัสโซสิ คุณพบมันได้ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ทะเลแปลกประหลาดนี้ล้อมรอบด้วยกระแสน้ำของ4มหาสมุทรและไม่ได้ติดกับชายฝั่งเลย มันได้ชื่อมาจากสาหร่ายทะเลที่ขึ้นที่นั่น ซากัสซัมลายนิ้วมือบนเลนส์ของกล้องดาวเทียมเหรอ คุณอาจถูกหลอกให้คิดแบบนี้ ถ้าคุณค้นคำว่า Finger Maze มันตั้งอยู่ในเมืองไบรตัน สหราชอาณาจักร และเป็นลายนิ้วมือขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นในโฮฟพาร์ค และยังมีเขาวงกตตรงกลางด้วย การค้นหาสัตว์ป่าใน Google Earth อาจเป็นเรื่องยากและใช้เวลานานมาก แต่ Geo Browser มีฟีเจอร์ดีๆ ที่ช่วยได้ถ้าคุณอยากเห็นฮิปโปและนกฟลามิงโกในธรรมชาติ ลอง Google Animals from above แล้วเริ่มเลื่อนดูภาพพวกนี้สิ ฟีเจอร์พิเศษนี้จะพาคุณเดินทางจากเคนยาไปยังนามีเบีย และแม้แต่ไปจนถึงแอนตาร์กติกา ซึ่งคุณจะได้เห็นเพนกวินจักรพรรดิมีบางสถานที่ใน Google Map ที่ไม่ได้เปิดให้สาธารณชนทางออนไลน์ดูด้วยเหตุผลบางอย่าง เช่น พระราชวังในอัมสเตอร์ดัม ถ้าคุณไปที่นั่นทาง Google Earth คุณจะเห็นว่าทุกอย่างรอบๆพระราชวังยังคงมองเห็นได้ เช่น ต้นไม้และถนน แต่ตัวอาคารกลับเบลอจากทุกมุม นั่นอาจเป็นเพราะทางการท้องถิ่นอยากเก็บทัศนียภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของพระราชวังให้ผู้มาเยี่ยมชมได้เห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้นเช่นเดียวกับอุทยานแห่งชาติแทนเทาโกในชิลี ที่นี่เป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติของเอกชนที่มองเห็นได้บน Google Map จากระยะไกลเท่านั้น เมื่อถึงจุดหนึ่งฟีเจอร์การซูมจะหยุดทำงาน บางคนบอกว่าเนื่องจากที่นี่เป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ จึงอาจเป็นที่อยู่ของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์บางชนิดได้ และมีการใช้มาตรการขั้นสูงสุดเพื่อปกป้องพวกมันคุณรู้ไหมว่ามีไก่ทอดแบรนด์ที่มีโลโก้เป็นผู้พัน ใช่ คุณจะไม่เห็นโลโก้แบบความละเอียดสูงบน Google Map เนื่องจากแผนที่ออนไลน์ใช้อัลกอริทึมเฉพาะเพื่อตรวจจับใบหน้าของผู้คนและเบลอใบหน้า แล้วก็อย่างที่คุณเห็นมันไม่ได้แม่นยำขนาดนั้น มันถูกเรียกว่าเกาะงูและทางการบราซิลก็ห้ามไม่ให้คนเข้าไป ซึ่งก็ดีแล้วล่ะ คุณจะพบเกาะใกล้กับเมืองเซาเปาโลในบราซิล ว่ากันว่ามันเป็นที่อยู่อาศัยของงูกว่า 4,000 ตัว มันเป็นที่อยู่ของสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่งในโลก ถ้านั้นยังน่าขนพองสยองเกล้าไม่พอ งั้นเรื่องที่ว่าพิษนั้นอันตรายมากซะจนแค่หยดเล็กๆก็ทำลายผิวหนังของมนุษย์ได้ถาวรล่ะ คุณดูรูปร่างของเกาะบน Google Earth ได้ แต่ยิ่งคุณซูมเข้าไปมากเท่าไหร่ ภาพก็จะยิ่งเบลอมากขึ้นเท่านั้น นี่คืออีกเรื่องเจ๋งๆที่คุณทำได้บน Google Earth การเดินทางข้ามเวลาไง ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง คุณย้อนเวลากลับไปและบอกตัวเองให้ตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมสอบสุดโหดไม่ได้ แต่คุณดูภาพประวัติศาสตร์ของสถานที่ที่คุณชอบได้ คุณดูได้ว่าฟีเจอร์นี้ใช้งานได้หรือไม่ โดยดูที่มุมซ้ายบนของหน้าจอ คุณจะเห็นรูปไอคอนเล็กๆรูปนาฬิกา มันอาจช่วยให้คุณย้อนหลังได้หลายปี คุณยังดูได้ด้วยว่าแสงแดดส่งผลต่อโลกยังไง ถ้าคุณเปิดฟีเจอร์แสงแดด